ก็น้อมกราบพระอาจารย์นะเจ้าค่ะขอโอกาสนะคะ ให้เด็กน้อยมัคคุเทศก์น้อยได้ พระอาจารย์บอกว่าให้แม่เป็นมัคคุเทศก์น้อยวันนี้ <laughs> ก็เลยได้มีโอกาสมาถือไมค์ปกติจะไม่ค่อยมีไมค์นะฮะ กลัวไมค์ <laughs> ใช่ไหมใครกลัวไมค์เหมือนแม่บ้างนะแต่วันนี้ไม่กลัวเพราะว่าพระอาจารย์มอบให้แล้วว่าให้มาเป็นมัคคุเทศก์นะซึ่งก็จริงนะแม่ก็เป็นมัคคุเทศก์นะว่าไหมคะพี่เพียกนะ เป็นมัคคุเทศก์ที่จะไม่ได้มาเทศนะคะเป็นผู้ที่เดินมรรคอะ แม่เดินเส้นทางที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ดีแล้วเนี่ยนะแล้วแม่ก็ก้าวย่างตามท่าน นะฮะ ก้าวย่างแบบไหน ก้าวย่างลักษณะที่ ท่านบอกแล้วว่าเกิดมาเนี่ยนะเรามาเป็นมนุษย์น่ะ สุดประเสริฐนะ เราสามารถที่จะพัฒนาจิตใจของเราได้ใช่ไหมคะอาจารย์นะคะค่ะ น่ะเป็น เส้นทางที่ให้โอกาสแม่ ว่าแม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ ในลักษณะที่เราอาจจะไม่ได้ใส่ใจมาก่อนนะเมื่อก่อนนะ <laughs> เมื่อก่อนก็จะแบบ ใช้ชีวิตลักษณะเหมือนไม่มีเป้าหมายอะไรอ่ะ มันเหมือนล่องลอยไปกับ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะเหมือนเด็กน้อยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะแต่พอ มีโอกาสได้กราบหลวงพ่อทูลขิปปปัญโย ก็เหมือนว่าท่านน่ะให้เด็กน้อยคนนี้เนี่ยนะได้มีทางเดินที่ถูกต้อง ก็คือเส้นทาง มรรคมีองค์8นะ แล้วมรรคมีองค์8ในมุมที่แม่ฝึกเนี่ยนะคะแม่ก็จะเห็นว่ามันเป็นเส้นทางของเราเองนะ เราต้องสร้างทางของตัวเอง แล้วหน้าบ้านแม่ก็จะเป็นสนามหญ้านะคะตอนนั้นแม่ยังไม่ได้บวชนะตอนที่หลวงพ่อทูลไปโปรดอะ หลังจากที่ท่านกลับไปแล้วแม่ก็เอาสนามหญ้าแม่เนี่ยค่ะ มาเหมือนกับวางอะไรสักอย่างเป็นร่องก่อน ประมาณเนี้ยประมาณกระเบื้อง2แผ่นเนี่ยค่ะ แม่ก็เดิน <laughs> เดินพิจารณาเกี่ยวกับการใช้เวลาของตัวเอง ว่าชีวิตของแม่เนี่ยนะ เหมือนกับเราเกิดมาเพื่อเล่นหุ้นชีวิตอะ เพราะปกติแม่จะเล่นหุ้นการเงินไง นะ ลงทุนเอาเงินเอาหลักทรัพย์ภายนอกเนี่ยนะไปซื้อหุ้นตัวนั้นตัวนี้แล้วก็ผลตอบแทน บางทีก็ขาดทุนบางทีก็ได้กำไร นะฮะแต่ตอนนี้หลวงพ่อทุนก็ บอกแล้วว่าให้แม่ ใช้เวลาของตัวเองอะ แต่ท่านไม่ได้บอกท่านไม่รู้จักหรอกว่าแม่เล่นหุ้นนะตอนนั้นนะ แม่ก็มาพิจารณาเองว่าแม่กำลังเล่นหุ้นเวลาของแม่ แล้วเวลานี้เป็นเวลาที่แม่ได้กำไรหรือขาดทุน สะท้อนเหมือนพวกเราทุกคนน่ะที่มาวันนี้นะ เรามา ลงทุนเวลาของเรา ที่เราจะได้บุญกุศล กลับไปให้จิตใจดวงน้อยของเรา หรือขณะนี้เราก็ได้บุญให้กับดวงจิตใจดวงน้อยของเราแล้ว แม่ก็เอาประโยชน์จาก หญ้าที่แม่เดินเนี่ยค่ะ เดินไปพิจารณาไปนะ ไม่ได้ถึงกับเป็นรูปแบบมากหรอกแค่เดินสบายๆนะแต่มันจะขยายแนวคิดทำให้เห็นว่าชีวิตเรามีค่า แล้วควรจะเพิ่มคุณค่าก็เหมือนได้กำไรของการเกิดของแม่ นะคะนี่เป็นตัวอย่าง ที่แม่มาวันนี้ไม่ได้มาสอนใครนะคะแม่แค่มาเล่าเรื่องของตัวเอง ว่าแม่เดินทางมรรคมีองค์8สไตล์ที่หลวงพ่อทูลบอกแม่อย่างไร ท่านจะให้คิดเองพิจารณาเองท่านจะไม่ได้สอนอะไรเยอะ แต่ ท่านให้หลักอยู่หลักหนึ่ง ให้แม่ทวนกระแสการใช้ชีวิต เมื่อก่อนที่แม่บอกว่าแม่ จะมีโอกาสออกไป ข้างนอกเพราะปกติจะไม่ได้ทำงานแบบเป็นอาชีพหลักอะนะ แต่สิ่งที่แม่ใช้เวลาส่วนใหญ่ก็จะดูแลลูก2คนนะฮะ ตอนเช้าดูแลหน้าที่แม่เสร็จแล้ว ก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็จะออกไปนอกบ้านละ เห็นการใช้ชีวิตที่มันล่องลอยอ่ะ เหมือนปลูกไร่เลื่อนลอยเหมือนปลูกกัญชาปลูกฝิ่นนะฮะจนกระทั่ง หลวงพ่อทูลมาบอกว่าควรจะ งดการปลูกไร่เลื่อนลอยแล้วนะ มาปลูกต้น แมคคาเดเมียดีกว่า <laughs> นะแล้วก็เริ่มต้นแล้วว่าโอ้เรา ทิ้งเวลาของเราไปกับกระแส ที่มันไร้สาระมากเลยกับชีวิตตัวเองอะ พอมีเวลาเดินอย่างที่บอกเดินจงกรม เดินตามหญ้า เราจับประเด็นอยู่นะว่าแม่กำลังเดินเส้นมรรคของตัวเองใช่ไหมคะโดยอาศัยหญ้านี่แหละค่ะบอกแม่อะค่ะ ว่าวันนี้เราเดินเนี่ยนะหญ้าเขาก็จะ แบบยุบไปยุบไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเราเดินบ่อยๆ ทุกๆวันเข้าเนี่ยนะมีความเพียรพยายามที่จะเดินวิธีของเราแบบนี้คิดแบบนี้พิจารณาแบบนี้ ว่าเมื่อก่อนเราคิดที่จะออกไปเอานู่นเอานี่ไงแต่ตอนนี้เราวกกลับมาทวนกระแสชีวิตว่าเราคิดอยู่กับตัวเอง เราหยุดการเอา หยุดการที่จะต้องออกไปเอานู่นเอานี่ที่จะหอบเข้าบ้านน่ะตอนนี้เราหยุดที่จะใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองพิจารณาตัวเองเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองว่าความไร้สาระของเราสูญเสียเวลาไปแค่ไหน เราจะ ไม่ทำเหมือนเดิม ผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ก็เช่นกันนะคะว่าถ้าเราใช้เวลาส่วนตัว พิจารณาเหมือนเดินมรรคของตัวเองบนหญ้านี่แหละค่ะ ไปหาสนามหญ้าลองเดินดูเดินทุกวันทุกวันเนี่ยปรากฏว่าหญ้าตรงนั้นมันกลายเป็นทางเดินเป็นทางเดินจงกรมได้เลยมันจะค่อยๆตายไปทีละนิดทีละหน่อย ถ้าหญ้าแต่ละเส้นที่ตายอุปมาเหมือน เวลาของแม่ ที่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ จากการที่เคยเอานู่นเอานี่มันหยุดการเอา เพราะมันเห็นแล้วว่าสิ่งที่เรามี มันพอแล้ว มันพอแล้วไม่ต้องไปซื้ออะไรอีกแล้วนะพอแม่พอปุ๊บใช่ไหมคะแม่ก็เริ่มรื้อละ หรือ สิ่งที่แม่เคยหอบเข้ามาเนี่ยนะ เราเอาประโยชน์จากสิ่งที่เรามีอยู่จากการเอามา มาคุยกับตัวเอง นะคุยว่า กระเป๋าใบนี้เนี่ยที่แม่ซื้อมาเนี่ยเขามีประวัติศาสตร์ให้แม่ ได้เรียนรู้ ว่าเขาคืออะไรกันแน่เพราะหลวงพ่อทูลบอกว่า ให้พิจารณาวัตถุสมบัติทุกชิ้นที่แม่มีในบ้านอะ ไม่ว่าช้อนไม่ว่าผ้าห่มไม่ว่าหมอน ให้พิจารณาว่ามันมีที่มาอย่างไร และมันเป็นอยู่ใส่ชื่อว่ากระเป๋าอย่างไรแล้วมันจะไปไหน นี่แหละค่ะเวลาเดินมรรคแม่ก็เดินคุยกับตัวเองนะว่ามันมาได้ยังไงเนาะ ให้พวกเราไปคิดต่อเองนะนี่เป็นแค่ตัวอย่างนะ ว่ามาได้ยังไงแล้วมาเป็นอยู่ให้เราหลงได้ยังไงให้เราโลภได้ยังไงนะมันก็เป็นการ เรียนรู้ตัวเองจากสิ่งที่ตัวเองเอามา ตอนนี้เอามาแล้วก็เอาประโยชน์ซะเลย เหมือนเล่นหุ้นเวลาของตัวเองละ เราได้กำไรจากการที่เราหยุดการออกไปข้างนอกแต่เราอยู่กับสิ่งที่เรามีแล้ว นะมีสิ่งของแต่สิ่งของสอนอะไรแม่ก็ต้องคิดพิจารณาเอง เขาเรียกว่าใช้สติปัญญาพิจารณาเองแล้วมีสมาธิตั้งใจมั่นในการที่จะคุยกับตัวเองไปเรื่อยๆคุยกับตัวเองไปเรื่อยๆแต่ไม่มีเสียง การปฏิบัติเนี่ยนะจะมีลักษณะนี้นะคะหลวงพ่อบอกว่าให้คุยเก่งๆนะแต่ไม่ให้มีเสียง <laughs> ซึ่งก็จริงนะฮะเดินไปเดินมานี่แหละค่ะนะ ก็เห็นคุณค่าของการใช้เวลาเพิ่มขึ้น แทนที่เราจะไป ไร้สาระกับการดำรงชีวิตตัวเอง ชีวิตเราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง อย่างน้อยเราสบายขึ้นเยอะ ไม่ต้องขับรถออกไป ไม่ต้องไปคิดว่าจะซื้ออะไรทำอะไร ไม่ต้องเลย เอาสิ่งที่เรามีนี่แหละมาสอนตัวเอง พิจารณาว่าวัตถุสมบัติจริงเหรอ กระเป๋ามีจริงเหรอ นะ มันก็เลยเห็นว่าคำสอนหลวงพ่อทูลบอกว่าให้พิจารณาวัตถุสมบัติ เพราะว่าสิ่งนี้มันตามองเห็นได้จับต้องได้ใช่ไหมคะ เมื่อเราจับกระเป๋าได้อย่างเนี้ยของน้องก็ได้นะคะ เนี่ยวางให้แม่ดูนะคะ เนี่ยแม่ก็เอามาพิจารณาอย่างเงี้ยค่ะ ของจริงอ่ะ แล้วตาก็เห็นนะ มือเราก็จับสัมผัสได้อะไรด้วยเดี๋ยวนะ มันซึ้งกว่า มันซึ้งจากการที่เราพิจารณาเองอ่ะ เพราะว่ามันมีหลักฐานพิเศษฉุดยอดอยู่ในนี้เลย ว่ามันมาจากเส้นด้ายยังไง เอาแล้วเส้นด้ายมาจากไหน มันจะคุยกับตัวเอง <laughs> แล้วมันเป็นการเรียนรู้ตัวเองแบบสนุกสนุกอ่ะนะ ไม่ได้ไปท่องจำอะไรมาจากไหนเลยนะ เอาสิ่งที่เรามีนี่แหละมาคุยกับตัวเอง แล้วเราจะเห็นว่าเราได้หลักการดำรงชีวิตอย่างถูกต้อง เรียกว่าเส้นมรรค มรรคข้อแรกอะสัมมาทิฏฐิอะคือความเห็นที่ถูกต้องว่าเวลานี้เป็นเวลาทรงคุณค่าที่จะนำสิ่งที่เรามีมาเรียนรู้ แล้วสะท้อนเป็นเรื่องตัวเอง ในลักษณะเห็นทุกข์โทษภัยกับสิ่งที่เราหลงไปเอามันมาได้ยังไง จะประกาศความจริงให้จิตดวงน้อยของแม่เนี่ยนะได้เรียนรู้จริงๆ พวกเราทุกคนที่ฟังอยู่ก็คงจะได้เข้าใจสัมมาทิฏฐิในเรื่องวัตถุสมบัติกันในลักษณะนี้แล้วนะ ถึงยังไม่ได้รู้จริงแจ้ง แต่อย่างน้อยเนี่ยเจออะไรกระเป๋าก็เจอไปแล้วนะสมมุติว่าเจอนาฬิกาอีกอ่ะก็นาฬิกามาพิจารณา ตามองเห็นอะไรสัมผัสอะไร เอาสิ่งนั้นมาพิจารณา เพื่อให้รู้จริงในสิ่งนั้นว่ามันมาจากไหน แล้วมันเป็นอยู่ให้เราหลงได้อย่างไร มีทุกข์โทษภัยในการหลงยังไง แล้วมันจะไปไหน เมื่อจิตรู้จริง มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นศูนย์หมดเลย จริงไหม สะท้อนดูนะ ว่าเสื้อแม่ตอนสมัยแม่อายุ10 ปีเนี่ย มันไปไหนแล้วล่ะ เวลาเราเดินหรือว่าเรานั่งสมาธิก็ตาม เราพิจารณาแบบนี้ มันเป็นการคิดใคร่ครวญโดยมีหลักฐานแห่งความเป็นจริง มันเป็นทิฏฐิที่ถูกต้อง สอดคล้องกับสิ่งที่ชัดเจนในการพิจารณาของตัวเอง เมื่อไหร่เราพิจารณาเหนื่อยเราก็หลับตานั่งพักเฉยๆบ้างนะฮะเรียกยามใดควรคิดยามใดควรพักอย่างที่หลวงพ่อทูลบอกนะแม่ก็จะใช้สไตล์นั้นแหละค่ะไม่ว่าเดินจงกรมนั่งสมาธิหรือทำอะไรแล้วสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวให้แม่ได้กระตุ้นแนวคิดได้ทั้งนั้นเลย อย่างอันเนี้ยค่ะเห็นไหมคะ สิ่งเนี้ย จะสอนแม่ในลักษณะที่ว่า ขณะที่แม่ถืออยู่เนี่ยนะ เราก็พอที่จะรู้ว่าเขามีเสียงออกพอประมาณแล้ว นะ แต่ ได้ยินยัง แต่มันเปลี่ยนแปลงได้ยัง แค่นิดเดียวเนี่ยนะเราจะเอาประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงของการขยับของเราเนี่ย จาก ธรรมดา แล้วมาใกล้ๆ <laughs> เห็นไหมคะ มันจะเป็นลักษณะให้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เราเกี่ยวข้องเนี่ยนะแล้วจิตเขาก็ยอมความจริง <laughs> ความจริงว่ามันไม่มีอะไรแน่ๆนอนๆเลยนะใช่ไหมลูกเนาะแม่เคลื่อนไปทำอะไรไปเนี่ยมันก็สอนแม่ได้อะ ไมโครโฟนเนี่ยเขาเทศแม่อีกแล้ว นะการที่เรียนรู้ตัวเองเนี่ยนะสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาเทศแม่ได้ ในหลายๆเรื่องเลยนะคะค่ะนะโอกาสนี้ก็ให้เห็นว่าสัมมาทิฏฐิ เป็น สิ่งที่สำคัญในการ ก้าวย่างการพัฒนา ไม่ว่าด้านคุณธรรมในชีวิตหรือการที่เราอยู่กับใคร กับการงานกับสิ่งแวดล้อมเราจะใส่ใจอย่างไรเป็นเรื่องของการใช้แสงปัญญาทั้งนั้นเลย การที่แม่ก้าวย่างด้วยแสงปัญญาภายในภายนอกก็จะบอกได้ว่าควรจะพูดยังไงกับคนนี้นะ ควรจะทำยังไงกับคนนี้นะการกระทำคำพูดของเราก็มาจากแสงปัญญาสัมมาทิฏฐิที่เห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองเพิ่มขึ้นและพร้อมพัฒนา เช่นกันพวกเราที่มาเจอกันวันนี้ด้วยกระแสบุญกุศลเนาะถึงมาเจอกันได้เนี่ยฮะโอกาสที่เราจะเรียนรู้ร่วมกันว่าเส้นทางที่แม่ก้าวย่างบนเส้นทางมรรคแม่จะเริ่มต้นสัมมาทิฏฐิเนี่ยค่ะ เรื่องใดที่เรามีความอึดอัดขัดข้องแสดงว่าทิฏฐิของเราเนี่ยไม่ได้ สอดคล้องกับความจริง แล้วก็แค่ทวนกระแสคิดปรับทิศ ปรับทางนะแล้วสร้างเส้นทางใหม่ของการเห็นการคิดของเราไปเรื่อยๆเราก็จะ พิสูจน์ได้ว่าจิตของเราเปลี่ยนแปลงอย่างไร ความเป็นอยู่การกระทำคำพูดของเราดีขึ้นอย่างไร พิสูจน์ได้ด้วยตัวเองทั้งนั้นเลย ต้องลงมือปฏิบัติลักษณะนี้จริงๆนะคะ แล้วการใช้เวลาของเราก็จะมีคุณค่าอย่างที่บอกเหมือนเล่นหุ้นชีวิตอะ กำไรของชีวิตเราดีขึ้นเยอะเลยนะ พวกเราก็คงจะได้ประโยชน์จากการที่แม่ เอา วิชา ชีวิตของแม่มาแบ่งปันเช้านี้นะคะค่ะเอวังค่ะ